น่ากินมากเลยเฟ้นไฟสุดนี้เจ๊ปานจะบีบให้ดูโอ้ยเมนูเพื่อสุขภาพใช้เต้าหู้ทำค่อยค่อบีบออกมานะคะก็จะได้เฟ้นไฟเต้าหู้ก็จะสีเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะน่ากินมากสวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเฟ้นไฟเต้าหู้สูตรถุงบีบ เฟนฟาที่ทํามาจากเนื้อเต้าหู้นะคะเพื่อนๆกรอบนอกนุ่มในโอ้โหไม่ต่างจากปลาต้องโขเลยค่ะแต่ว่าใช้เนื้อเต้าหู้ท,ทําขั้นตอนเป็นยังไงนะคะเมนูของว่างทานเล่นทําง่ายเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะเรามาเตรียมส่วนผสมในการทําเฟนฟายง่ายๆกันค่ะเจแปนใช้เต้าหู้หนึ่งหลอดแบบนี้นะคะใส่ลงไปในโถปรุงเลยแล้วเฉาะให้เขาเละๆได้เลยนะคะใช้มีดนี่แหละ ง่ายๆเลยค่ะเสร็จแล้วใส่แป้งสาลีลงไปถ้าไม่มีแป้งสาลีใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะอมด้วยน้ำตาลเล็กน้อยใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพิ่มความกลมกล่อมด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะวัตถุดิบมีแค่นี้เองนะคะเราก็คลุกเค้าให้แป้งเต้าหู้น้ำตาลเกลือละลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะคุกเขาจนแป้งเนื้อละเอียดแบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เจแปนจะใช้ถุงแกงแบบนี้นะคะเราจะนำแป้งเฟนไฟเต้าหู้มาใส่ลงไปในถุงเลยค่ะเสร็จแล้วหาหนังสติกนะคะมารัดปากถุงเลยอันนี้คือจะเป็นถุงบีบเราก็รัดปากถุงให้แน่นๆเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเปิดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วเจ๊ปา,านจะเอาถุงเนี่ยตัดตรงก้นนิดนึงนะคะใช้กรรไกรตัดแบบนี้พอน้้ำมันร้อนแล้วเราก็ค่อยๆบีบตัวเเส็นไฟไฟออกจากถุงนะคะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดตัดให้ขนาดเท่าๆกันค่ะค่อยๆบีบออกมานะคะ ก็จะได้เฟ้นไฟเต้าหู้เนื้อเต้าหู้ผสมแป้งเขาก็จะเกิดฟองเวลาทอดหน่อยนะคะเราก็ค่อยๆคนให้ตัวเต้าหู้เนี่ยเขาร้อนทั่วนะคะตอนนี้ก็เป็นเส้นๆแบบนี้ พอร้อนสุกทั่วแล้วเขาก็จะสีเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะน่ากินมากแล้วเราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะคะแปบ๊บเดียวก็ได้ทานเฟ้นไฟต้อาหู้สูตรถุงบีบง่ายๆแล้วทานกับน้ําจิ้มไก่หรือซอสมะเขือเทศได้หมดเลยนะคะ น่ากินมากเลยเป็นไฟสุดนี้เจ๊ปันจะเอบิให้ดูโอ้ยเมนูเพื่อสุขภาพใช้เต้าหู้ทำเดี๋ยวเจ๊ปันขอชิมหน่อยนะคะอืออร่อยมากทำง่ายด้วยค่ะได้กลิ่นของความเป็นเต้าหู้นะคะเพราะว่าเราใช้เนื้อเต้าหู้ทำแล้วก็กรอบนอกนุ่มในเหมือนกินปลาต้องโกเลย หน้าตาดีด้วยค่ะเจ๊ปันขอตัวเอาขนมไปเสิร์ฟก่อนนะคะไว้เพื่อนๆลองทําดูบ้างเมนูทําง่ายวัตถุดิบน้อยฝากติดตามครัวอร่อยใบยเจ๊ปันสําหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทําง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ